ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเกมเราก็ต้นเกมเซตแรกเนาะเรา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 ก็ทำได้ดีแต่ว่าเขาเขาก็แก้ทางเรามาเหมือนกันเขาก็แก้เกมเรามาเหมือนกันเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยพอเราเล่นได้ไงค่ะเขาเขาก็จะเน้นเสิร์ฟใส่เราเลยเพราะว่าเขาจะตัดเกมรุกเราให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วแต่ว่าผลมันก็ออกมา แพ้สามศูนย์เนาะก็ ถามว่าเสียดายไหมก็แอบเสียดายนิดนึงอะค่ะแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ หนูว่าไม่ต่างมาก เพราะว่า ยิ่งเราได้เซตอะเขาจะยิ่งเล่นดีขึ้นเขาจะยิ่งเล่นดีขึ้นแน่นอน หนูเชื่อแบบนั้น เพราะว่า เขาก็ เขาเขาเขามีความแบบเขามีความมั่นใจใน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 ตัวเองแล้วก็ในทีมเขาสูงมากเลยค่ะ ซึ่งหนูมองว่า ต่อให้เราได้เซตแรกเนี่ยมันฝั่งเขาอะเขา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 จะไม่ดาวลงแน่นอนยังยังมันอาจจะไม่แตกต่างจากนี้มากค่ะ ก็รู้สึกดีดีใจค่ะที่ได้มาแข่งที่ไทยแล้วก็ได้ยินข่าวว่าแบบบัตรหมดเร็วมากอะไรเงี้ยซึ่งเราเอ่อก็รู้สึกว่าแบบ ดีใจมากๆที่ แฟนๆรักแล้วก็อยากเชียร์พวกเราแล้วก็ทีมชั้นนำระดับโลกแล้วก็รักวอลเลย์บอลขนาดนี้ค่ะ ถามว่าเรามีโอกาสไหมเราก็มีโอกาสค่ะ บอลมาลูกกลมๆแล้วมันสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว แล้วก็ เราก็ต้องทำให้เต็มที่ในทุกๆเกมค่ะ แล้วก็เราต้องอดทนให้มากกว่าทีมอื่นเขาด้วยค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ ทั้งที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ทั้งที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็ ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของพวกเราให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ จะสู้ให้สุดใจให้ได้มากที่สุดค่ะ อ๋อพอได้ค่าขนมค่ะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นิดนึงนิดนึง อ่ะโชว์เหรอ นิด นิดหน่อยค่ะค่าขนม จะได้หายเหนื่อยไวๆ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ